สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่ฟังอยู่ทางสื่อเสียง Spotify Dr. Krit Podcast นะครับแล้วก็ที่ฟังอยู่ทางช่องทางของ YouTube Dr. Krit Channel นะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ มีเรื่องมีสาระดีๆนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับด้วยความห่วงใยทุกท่านนะครับทั้ง นักศึกษาคุณครูนะครับรวมถึงผู้ฟังทุกท่านนะครับในช่วงนี้นะครับหลังจากต้นปี 2565 เป็นต้นมานะครับก็เป็นการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับซึ่งสายพันธุ์ที่กำลังระบาด แล้วก็ ทุกคนติดกันเป็นส่วนมากเกือบ 100% ในตอนนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์โอไมครอนนะครับวันนี้ก็เลยมีเรื่องราวดีๆนะครับที่จะมาเล่าบอกต่อกันนะครับเป็นเรื่องของ การจัดบริการ Home Isolation นะครับของกรมการแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่ง ก็เป็นประกาศนะครับเป็นประกาศแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการให้คำแนะนำผู้ป่วยและการจัดบริการผู้ป่วยโควิด -19 แบบ Home Isolation นะครับซึ่งเป็นฉบับปรับปรุงเมื่อมกราคม 2565 นี้เองนะครับ ก็ต้องเท้าความไปก่อนนะครับย้อนกลับไปในช่วงของปลายปี 2564 นะครับซึ่งมีการ พบการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนะครับเป็นการเริ่มพบนะครับและก็แพร่ระบาดเป็นวงกว้างในบ้านเราเนาะนะครับซึ่งก็พบว่าอาการของผู้ที่ป่วย ด้วยโรคโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะมีอาการที่ไม่รุนแรงนะครับ แล้วก็อาการ ดังกล่าวก็อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับการดูแลรักษาแบบผู้ป่วยในนะครับของโรงพยาบาลนะครับหรือสำหรับเด็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยนะครับที่ได้รับการดูแลรักษาแบบผู้ป่วยในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็อาจจะได้รับการรักษา ดูแลในเพียงระยะสั้นๆนะครับแล้วก็กลับไปพักฟื้นต่อที่บ้านนะครับในสถานหรือในสถานที่รัฐจัดหาให้นะครับโดยการ ให้คำดูแล หรือให้คำปรึกษาจากทางแพทย์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่าถึงแนวทางนะครับแนวทางในการปฏิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งเขาเนี่ยจะให้คำแนะนำ นะครับซึ่งเขาจะให้คำแนะนำในการที่เราจะดูแลผู้ป่วยแบบ Home Isolation นะครับหรือว่าดูแลตัวเองแบบ Home Isolation นะครับทั้งนี้ฉบับนี้นะครับฉบับที่ถืออยู่ในมือตอนนี้นะครับก็เป็นฉบับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับปรับปรุงนะครับเพื่อให้การดำเนินงานในการดูแลผู้ป่วยโควิด -19 สำหรับสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะครับที่ได้ทำการแยกกักตัวอยู่ที่บ้านแบบ Home Isolation เนี่ยนะครับได้ดูแลได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งการปรับปรุงฉบับนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ได้นำบทเรียนจากการระบาด ของโรคโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาทำการปรับปรุงนะครับเดี๋ยวเนื้อหาสาระจะเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้เรามาดูอาการของผู้ป่วยโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ซึ่งผู้ป่วยสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ติดได้ง่าย ติดเร็วนะครับ แล้วก็อาการมีอาการเล็กน้อยนะครับ หรืออาจจะ บางคนเนี่ยนะครับไม่แสดงอาการหรืออาจจะสังเกตไม่เห็นเลยนะครับ อาการส่วนมากที่เห็นนะครับ ก็จะเริ่มเจ็บคอนะครับ มีอาการระคายเคืองคอ เจ็บคอแล้วมีไข้นะครับ แล้วมีไข้ แล้วก็มีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดเมื่อยตัวนะครับ ถ้ามีอาการนี้เกิดขึ้น 3 อาการพร้อมกันเนี่ยนะครับ ขอให้ท่าน ลองตรวจเช็คด้วย ATK ก่อนเลยนะครับ ถ้ามี ผลเป็นบวกหรือขึ้น 2 ขีดเนี่ยนะครับ ก็เข้าทำการรักษาตัวนะครับที่โรงพยาบาล หรือว่าถ้าคุณหมอให้กลับมารักษาตัวที่บ้านแบบ Home Isolation เนี่ย เดี๋ยวท่านลองฟังคลิปนี้ดูนะครับ สำหรับผู้ที่ป่วยโรคโควิด-19 ด้วยสายพันธุ์นี้นะครับ อย่างที่บอกอาการส่วนใหญ่ก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะหายไปเองแล้วก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นจนว่าหายไปเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในช่วงปลายสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับ ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจจะมีอาการมากนะครับ อาจจะมีอาการมาก ผู้ป่วยจึงควรสังเกตอาการของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าหากไม่แน่ใจนะครับ ก็สามารถที่จะโทรปรึกษาหรือเข้าไปรับการรักษาเข้าไปรับการตรวจที่โรงพยาบาลนะครับ ด้วยวิธีการของ RT-PCR นะครับ โดยการเข้าไปเนี่ยก็ติดต่อไปยังโรงพยาบาลก่อน เพื่อที่จะได้รับการรักษาหรือรับการดูแลที่เหมาะสมนะครับ อาการของโรคนะครับ อาการของสายพันธุ์โอไมครอนนะครับ ผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ยจะเริ่มแพร่เชื้อก่อนมีอาการประมาณ 2-3 วันนะครับ นั่นก็หมายความว่าก่อนที่ท่านจะ ตรวจ ATK เนี่ยนะครับ หรือมีอาการเจ็บ ระเคืองระคายคอนะครับ เจ็บคอหรือว่ามีไข้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนี่ย 2-3 วันก่อนหน้าท่านจะเริ่มแพร่เชื้อได้แล้วนะครับ เมื่อท่านเริ่มแพร่เชื้อเนี่ยนะครับ จะมีการแพร่เชื้อไปจนถึงประมาณ 1 สัปดาห์แรกของการเจ็บป่วยนะครับ นับจากวันที่เริ่มมีอาการเลยนะครับ ผู้ป่วยโรคโควิด-19 ด้วยสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะครับ จะมีอาการน้อยมากนะครับ จนบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการดีขึ้นแล้วก็หายไปเอง โดยที่บางครั้งก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยนะครับได้ติดเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์โอไมครอนไปแล้วนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถึงเราจะหายไปแล้ว หรือว่าถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยนะครับ จะ ยืนยันว่าติดเชื้อและหายไปแล้วเนี่ยนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ใน น้ำมูกนะครับ ในน้ำลายของผู้ป่วยเนี่ยนะครับ ก็ยังมีระยะเวลาในการแพร่เชื้ออยู่ได้อีกประมาณ 10 วันนะครับ ดังนั้นหลังจากที่ ตัวเราเองหายหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวญาติพี่น้องของเราหายนะครับ ก็อาจจะต้องให้ หยุดงานนะครับ หรือว่าต้องกักตัวเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะให้เชื้อเนี่ยนะครับ หายไปก่อนใช้เวลาประมาณสัก 10 วันนะครับ ทีนี้มาดูคำนิยามนะครับคำนิยามของ Home Isolation เนี่ยนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาตีความหมายให้กับคน2ประเภทนี้นะครับประเภทแรกก็คือเป็นผู้ป่วยโควิด -19 ที่วินิจฉัยใหม่ตามเกณฑ์การวินิจฉัยและแพทย์เห็นว่าสามารถดูแลรักษาตัวเองที่บ้านได้นะครับอย่างนี้ก็จะเข้าข่ายกรณีที่1นะครับกลับไปทำการรักษาและกักตัวอยู่ที่บ้านแบบ Home Isolation นะครับส่วนแบบที่2ก็คือผู้ป่วยโควิด -19 นะครับที่เป็น Step Down นะครับหลังจากเข้ารับการรักษาที่สถานที่รัฐจัดให้นะครับหรือว่ารับการรักษาที่โรงพยาบาลนะครับอย่างน้อย7วันแล้วนะครับแล้วมีอาการดีขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็ โรงพยาบาลหรือว่าสถานที่ที่รัฐจัดให้เนี่ยนะครับก็จะ ให้กลับบ้านนะครับโดยดูแลรักษาตัวเองต่อด้วยวิธีการ Home Isolation นะครับนี้ก็จะมี2กรณีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับทีนี้เรามาดูลักษณะของการทำลักษณะของบ้านที่เราทำการ Home Isolation นะครับหรือว่าลักษณะของบ้านที่ผู้ป่วยเนี่ยนะครับทำการกักตัวแล้วก็รักษาตัวเองนะครับซึ่งผู้ป่วยโควิด -19 เนี่ยต้องอาศัยอยู่ในสถานที่พัก แห่งนี้นะครับอาศัยตลอดระยะเวลากักตัวนะครับไม่ควรจะออกนอกพื้นที่ไม่ควรจะออกนอกห้องนะครับแล้วก็ ไม่ควรเปิดแอร์ไม่ควรเป็นสถานที่ที่ปิดทึบนะครับควรจะเป็นสถานที่เปิดโล่งนะครับ แล้วก็เป็นห้องที่ระบายอากาศได้ดีนะครับส่วนห้องนอนนะครับก็ควรเป็นห้องนอนส่วนตัวนะครับถ้า ไม่มีห้องนอนส่วนตัวก็เป็นพื้นที่ควรจะมีพื้นที่ที่กว้างพอที่จะนอนห่างจากผู้อื่นกรณีที่มีผู้อื่นอาศัยอยู่ร่วมด้วยนะครับแล้วก็ต้องเปิดประตูหน้าต่างให้อากาศระบายได้ ลมถ่ายเทได้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนในการกรณีที่ต้องมีอาหารนะครับก็ควรที่จะมีผู้จัดหาอาหารของใช้จำเป็นให้นะครับผู้ป่วยไม่ควรที่จะออกไปซื้ออาหารเองหรือไปซื้อของใช้จำเป็นเองนะครับส่วนผู้ที่อาศัยอยู่ร่วมบ้านเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำเรื่องสุขอนามัยเรื่องการแยกตัวจากผู้ป่วยได้นะครับตามที่ แพทย์ได้แนะนำมานะครับตามคู่มือของแพทย์นะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับ ถ้าหากผู้ป่วยนะครับ มีอาการไม่ดีขึ้นก็สามารถติดต่อกับโรงพยาบาลแล้วเดินทางกลับมารักษาที่โรงพยาบาลได้สะดวกนะครับหรือหากที่บ้านมี เป็นที่พักที่ไม่เหมาะสมนะครับ ท่านก็อาจจะต้องหาสถานที่แห่งอื่นในการแยกตัวนะครับโดยติดต่อกับผู้นำชุมชนนะครับหรือว่าแหล่งกักตัวของชุมชนแห่งนั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับถ้าเกิดลูกหลานของเราป่วยญาติของเราป่วยหรือว่าตัวเราเองป่วยโควิด -19 นะครับด้วยเชื้อโอไมครอนเนี่ยนะครับเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรและปฏิบัติตัวอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับข้อแรกเลยนะครับก็คือ 1. ไม่ให้บุคคลอื่นมาเยี่ยมมาหาเรานะครับเราควรจะแยกตัวออกมาแล้วก็งดออกจากบ้านงดติดต่อกับทุกคนนะครับติดต่อหมายถึง เจอกันนะครับอาจจะติดต่อทางโทรศัพท์ได้นะครับข้อที่2ก็คืออยู่ในห้องส่วนตัวตลอดเวลานะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับบุคคลอื่นในที่พักอาศัยนะครับโดยเฉพาะ ท่านผู้สูงอายุนะครับเด็กเล็กนะครับผู้ป่วยเรื้อรังต่างๆนะครับหากยังมีอาการไอจามนะครับท่านต้องสวมหน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับแม้ขณะที่อยู่ในห้องส่วนตัวก็ตามนะครับโดย การคำแนะนำเนี่ยนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับไม่ควรใช้หน้ากากผ้านะครับควรใช้หน้ากากอนามัยนะครับข้อที่3คือหากจำเป็นต้องเข้าใกล้ผู้อื่นนะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยและอยู่ห่างๆจากเขานะครับอยู่ห่างจากคนอื่นอย่างน้อยที่สุดเลยนะครับ1เมตรนะครับถ้าอยู่2เมตรขึ้นไปได้จะเป็นการดีมากนะครับ หรือกะไม่ถูกเนาะประมาณ1เมตรเท่าไหร่เนาะนะครับก็ตีซะว่าประมาณ1ช่วงแขนนะครับหากท่านไอจามนะครับไม่ควรเข้าใกล้ผู้อื่นนะครับหรือถ้าหากรู้สึกว่าจะไอจะจามควรถอยออกมาห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย2เมตรนะครับอย่างน้อย2เมตรนะครับแล้วให้หันหน้าไปทิศทางอื่นนะครับที่ไม่มีคนอยู่นะครับ ข้อที่4นะครับหากไอจามขณะที่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ท่านไม่ต้องเอามือมาปิดปากนะครับแล้วก็ไม่ต้องถอดหน้ากากอนามัยออกด้วยนะครับเนื่องจากถ้าหากเอามือมาปิดปากเนี่ยนะครับเชื้ออาจจะปนเปื้อนเปรอะเปื้อนอยู่ที่มือของท่านนะครับแล้วก็หากไอจามเนี่ยนะครับ ให้ปิดหน้ากากอนามัยนะครับหรือถ้าไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยก็ให้ใช้ต้นแขนด้านในเนี่ยนะครับ ยกขึ้นมาปิดปากของท่านนะครับปิดบริเวณปากและจมูกของเราไว้นะครับ ข้อที่5นะครับการถูมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือล้างมือด้วยสบู่และน้ำเป็นประจำนะครับอันนี้จะช่วยท่านได้มากนะครับหากมือเราเปื้อนนะครับ ให้ล้างด้วยน้ำสบู่นะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับโดยเฉพาะภายหลังที่เวลาเราเอามือมา ปิดป้องเวลาที่เราไอจามแล้วมีน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะ ของเราติดที่มือเนี่ยนะครับเราควรจะล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับแล้วก็ล้างให้ติดเป็นนิสัยนะครับแล้วก็ล้างเป็นประจำนะครับก่อนที่เราจะไปสัมผัสอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเสื้อผ้าหรือว่า สิ่งของใช้ต่างๆร่วมกันในบ้านกับผู้อื่นนะครับอย่างเช่นลูกบิดประตูนะราวบันไดจะมือจับตู้เย็นอะไรพวกนี้นะครับรีโมททีวีอะไรพวกนี้นะครับ ข้อที่6นะครับกรณีที่เป็นมารดาให้นมบุตรนะครับกรณีที่เป็นคุณแม่กำลังให้นมลูกๆนะครับ ท่านนะครับ ยังสามารถให้นมลูกของท่านได้นะครับยังสามารถให้นมบุตรได้เนื่องจาก ยังไม่มีรายงานการพบเชื้อโควิด -19 ในน้ำนมมารดานะครับแต่ในการให้นมเนี่ยคุณแม่ควรจะสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือทำความสะอาดตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับทุกครั้งก่อนที่จะสัมผัสตัวลูกนะครับหรือให้นมลูกนะครับข้อที่7นะครับการใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นนะครับควรใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นหากจำเป็นต้องใช้ห้องน้ำร่วมกันนะครับก็ขอให้ใช้เป็นคนสุดท้ายนะครับแล้วก็ให้ปิดฝาชักโครกก่อนกดน้ำทุกครั้งนะครับข้อที่8นะครับการทำความสะอาดห้องน้ำและพื้นผิวนะครับการทำความสะอาดห้องน้ำและพื้นผิวควรทำความสะอาดโถสุขภัณฑ์หรือพื้นที่ที่อาจปนเปื้อนเสมหะน้ำมูกน้ำลายของเรารวมถึงอุจจาระปัสสาวะของเสียนะครับปัสสาวะของเสียหรือสารคัดหลั่งด้วยน้ำและน้ำยาฟอกขาว 5% นะครับเราควรทำความสะอาดสิ่งต่างๆที่ออกจากตัวเราเป็นของเสียออกจากตัวเราเนี่ยนะครับด้วยน้ำยาฟอกขาวหรือ โซเดียม ไฮเปอร์คลอไรด์เนี่ยนะครับอย่างเช่นไฮเตอร์หรือว่าคลอร็อกเนี่ยนะครับโดยใช้ประมาณ 5% ของโซเดียมไฮเปอร์คลอไรด์นะครับหรือน้ำยาฟอกขาว1ส่วนต่อน้ำ99ส่วนนะครับหรือ 0.5% นะครับกรณีที่ใช้น้ำยาฟอกขาว1ส่วนต่อน้ำ9ส่วนนะครับ ถ้านึกไม่ออกก็ใช้ไฮเตอร์ที่เราใช้ซักผ้าก็ได้นะครับข้อที่9นะครับ แยกสิ่งของส่วนตัวนะครับแยกสิ่งของส่วนตัวของเราไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่นนะครับแยกแล้วก็ห้ามใช้ร่วมกับผู้อื่นโดยเด็ดขาดนะครับสิ่งของส่วนตัวอย่างเช่นอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นช้อนนะครับช้อนส้อมตะเกียบจานข้าวแก้วน้ำผ้าเช็ดตัวโทรศัพท์นะครับของใช้ทำงานคอมพิวเตอร์หรือว่าสิ่งของใช้อื่นๆนะครับที่ผู้อื่นอาจจะเผลอมาใช้ร่วมกับเรานะครับดังนั้นเราควรแยกออกมาใช้เป็นของใช้ส่วนตัวอยู่ในห้องที่เรากักตัวโดยเฉพาะเลยนะครับข้อที่10นะครับไม่ควรนะครับเด็ดขาดเลยไม่ควรรับประทานอาหารกับผู้อื่นนะครับควรให้ผู้อื่นจัดหาอาหารมาให้นะครับแล้วแยกรับประทานเพียงคนเดียวนะครับในช่วงที่กักตัวนี้อดทนก่อนเนาะสัก10กว่าวันนี้นะครับถ้าเป็นอาหารที่สั่งมานะครับก็ต้องเป็นผู้รับอาหารนั้นนะครับและต้องเป็นผู้รับอาหารนั้นนะครับก็ควรให้ผู้ส่งอาหารเนี่ยวางอาหารไว้ให้ที่บริเวณจุดนัดรับนะครับนะจุดที่สะดวกนะครับแล้วเราค่อยออกไปรับเมื่อผู้ส่งอาหารกลับแล้วแล้วก็ใช้วิธีการโอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือเอานะครับข้อที่11นะครับการซักเสื้อผ้าผ้าปูเตียงผ้าขนหนูผ้าปูที่นอนนะครับของใช้ส่วนตัวของเรานะครับควรซักด้วยน้ำและสบู่หรือผงซักฟอกตามปกตินะครับหากใช้เครื่องซักผ้าที่ใช้เครื่องซักผ้าร่วมกันเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มร่วมได้นะครับ ข้อที่12นะครับการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วและขยะที่ปนเปื้อนสารคัดหลั่งนะให้ใส่ถุงพลาสติกแยกต่างหากนะครับการทิ้งหน้ากากอนามัยของตัวเราเนี่ยนะครับหรือว่าของตัวคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะครับรวมถึง กระดาษทิชชู่และของใช้จำเป็นต่างๆนะครับที่เราใช้ทำความสะอาดตัวทำความสะอาด น้ำมูกน้ำลายของเราเนี่ยนะครับควรแยกใส่ถุงพลาสติกนะครับแล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทนะครับเขียนด้วยปากกาเมจิกให้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นของใช้ของผู้ที่ติดเชื้อโควิดทำการกักตัวที่บ้านนะครับหลังจากนั้นก็ทิ้งถังขยะปิดฝามิดชิดนะครับแล้วเราก็ทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่ทันทีนะครับ ทีนี้ในกรณีที่เราอยู่คนเดียวนะครับบางท่านอาจกังวลนะครับเราจะสังเกตตัวเองอย่างไรนะครับวิธีการสังเกตตัวเองนะครับให้สังเกตอาการตัวเอง1ก็คือวัดอุณหภูมิอยู่เสมอนะครับมีไข้สูงไหมนะครับ2ก็คือ วัดออกซิเจน saturation นะครับก็คือวัด ออกซิเจนในกระแสเลือดเนาะนะครับหากมีอาการแย่ลงนะครับหรือมีอาการอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปนี้นะครับอย่างเช่นไข้สูงมากเกินกว่า39องศาเซลเซียสนะครับหายใจหอบเหนื่อยหายใจยากนะครับวัดค่าออกซิเจนปลายนิ้วแล้วเนี่ยได้น้อยกว่า 94% นะครับได้น้อยกว่า 94% หรือไม่สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้นะครับให้ท่านรีบโทรศัพท์ติดต่อโรงพยาบาลที่ท่านเคยรับการรักษาอยู่นะครับหรือติดต่อญาติโดยด่วนเพื่อให้ญาติเนี่ยติดต่อโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุดนะครับให้ส่งตัวท่านไปรักษานะครับ และเมื่อต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับท่านควรใช้รถยนต์ส่วนตัวหรือ รถที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับจัดหาไว้เพื่อรับส่งโดยเฉพาะนะครับไม่ควรใช้รถสาธารณะนะครับห้ามใช้โดยเด็ดขาดนะครับและในการเดินทางขอให้ท่านใส่ชุดที่รัดกุมนะครับใส่หน้ากากอนามัย2ชั้นตลอดระยะเวลาการเดินทางหากมีคนที่ร่วมไปกับเราด้วยนะครับก็ควรป้องกันนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยทุกท่านทุกคนนะครับ2ชั้นใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือโดยตลอดเวลาแล้วก็ในการนั่งรถให้เปิดหน้าต่างรถเพื่อเพิ่มการระบายอากาศด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อท่านเดินทางไปถึงโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลจะทำ ปฏิบัติตัวเช่นไรนะครับจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้ท่านดำเนินการนะครับข้อแรกเลยก็คือนะครับให้ดำเนินการติดต่อกับผู้ป่วยให้เร็วที่สุดภายใน6ชั่วโมงนะครับหลังจากผู้ป่วยโทรแจ้ง1330นะครับหลังจากที่ถ้าหากท่านอยู่คนเดียวแล้วท่านกด1330เนี่ยนะครับโรงพยาบาลจะพยายามติดต่อ กับหาท่านโดยเร็วที่สุดนะครับไม่เกิน6ชั่วโมงนะครับข้อที่2ก็คือประเมินความเหมาะสมสำหรับผู้ติดเชื้อตามดุลพินิจของแพทย์นะครับข้อที่3ก็คือโรงพยาบาลจะให้ท่านลงทะเบียนผู้ติดเชื้อที่เข้าเกณฑ์แยกกักตัวที่บ้านนะครับ อันนี้ในกรณีที่ท่านเป็นเล็กน้อยนะครับข้อที่4ก็คือโรงพยาบาลเนี่ยนะครับจะแนะนำการปฏิบัติตัวที่บ้านให้กับท่านให้กับผู้ป่วยที่ติดเชื้อนะครับข้อที่5ก็คือ ติดตามและประเมินอาการผู้ติดเชื้ออย่างน้อยวันละครั้งหรือตามดุลยพินิจของแพทย์นะครับโดยให้ผู้ติดเชื้อวัดอุณหภูมิและวัดระดับออกซิเจนในเลือดทุกวันผ่านระบบการสื่อสารทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ข้อที่6นะครับเมื่อผู้ติดเชื้อมีอาการมากขึ้นให้มีระบบนำส่งผู้ป่วยไปโรงพยาบาลนะครับถ้าหากตัวเราหรือว่าญาติของเราติดเชื้อแล้วก็รู้สึกอาการแย่ลงมากๆเนี่ยนะครับ โรงพยาบาลจะมีระบบนะครับติดต่อแล้วก็นำพวกเรานะครับนำผู้ป่วยเนี่ยกลับมายังโรงพยาบาลนะครับในกรณีข้อที่7นะครับทั้งนี้ระหว่างติดตามอาการของผู้ป่วยเนี่ยนะครับแพทย์อาจพิจารณาให้ ทำการรักษาตามความเหมาะสมตามแนวทางเวชปฏิบัติการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีการปรับปรุงระบบเป็นระยะนะครับตามข้อมูลและสถานการณ์นะครับท่านสามารถติดตามฉบับปัจจุบันได้นะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ https นะครับ :/covid19.dms.go.th นะครับ slash นะครับเมื่อท่านเข้าสู่เว็บนี้นะครับระบบจะจัดส่งยานะครับระบบจะมีการจัดส่งยาการแนะนำผู้ป่วยเกี่ยวกับการรับประทานยาการสังเกตผลข้างเคียงที่เหมาะสมตามบริบทของแต่ละโรงพยาบาลและการรับผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ มาดูข้อสุดท้ายนะครับมาดูข้อสุดท้ายซึ่งเราจะต้องรู้นะครับเพราะว่าเป็นเกณฑ์ในการนำส่งต่อผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับเป็นเกณฑ์ที่โรงพยาบาลเขากำหนดไว้นะครับ ว่าเขาจะต้องนำผู้ป่วยกลับมารักษากลับไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยข้อแรกเลยก็คือเมื่อมีอาการไข้สูงเกินกว่า39องศาเซลเซียสนะครับเมื่อมีอาการไข้สูงกว่า39องศาเซลเซียสในระยะเวลานานกว่า24ชั่วโมงนะครับอันนี้ต้องนำส่งนะครับข้อที่2ก็คือหายใจเร็วกว่า25ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่นะครับหายใจเร็วกว่า25ครั้งต่อนาทีในผู้ใหญ่นะครับข้อ13ก็คือออกซิเจนที่ปลายนิ้วเนี่ยนะครับหรือว่าตัวออกซิเจน saturation เนี่ยนะครับเมื่อวัดแล้วได้น้อยกว่า มีค่าน้อยกว่า 94% นะครับข้อที่4นะครับผู้ป่วยเนี่ยมีโรคประจำตัวหรือมีการเปลี่ยนแปลงหรือจำเป็นต้องติดตามอาการอย่างใกล้ชิดนะครับตามดุลยพินิจของคุณแพทย์นะครับของคุณหมอนะครับข้อที่5นะครับสำหรับในเด็กนะครับหากมีอาการหายใจลำบากซึมลงดื่มนมหรือทานอาหารน้อยลงนะครับอันนี้ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางปฏิบัติสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ในการให้คำแนะนำผู้ป่วยและการจัดบริการผู้ป่วยโควิด -19 แบบ Home Isolation นะครับซึ่งเป็นการจัดบริการ ของ เป็นการจัดบริการ Home Isolation ของกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่งมีการปรับปรุงข้อมูลในเดือนมกราคม 2565 นะครับเพราะว่าในช่วงนี้นะครับ สังเกตรอบๆตัวแล้วนะครับเราไม่รู้เลยว่าเราจะติดโควิด 19 สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าคนใกล้ตัวเนี่ย เราได้ยินข่าวคนใกล้ตัวเนี่ยคนนั้นคนนี้ติดทุกวันแล้วก็ใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวันนะครับแม้แต่คนที่นั่งทำงานอยู่ข้างๆเรานะครับก็ทยอยติดไปทีละคนนะครับหรือว่านักเรียนนะครับนักศึกษาหรือแม้แต่ใครก็ตามนะครับที่เรารู้จักก็ทยอยติดไปทีละคน2คนเราก็ กักตัว2ครั้ง3ครั้งนะครับซึ่ง อีกไม่นานนะครับทุกคนก็จะต้องติดเจ้าโอไมครอนหมดทุกคนดังนั้นการที่จะ รู้ข้อปฏิบัตินะครับสำหรับการทำ Home Isolation เพื่อดูแลตัวเองแล้วก็เอาไว้ เป็นข้อมูลสำหรับการติดต่อกับโรงพยาบาลหรือสถานที่ที่รัฐจัดหาให้เนี่ยนะครับก็เป็นการดีนะครับสุดท้ายนี้นะครับการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐการไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับไม่เป็นไข้โควิด -19 นะครับแล้วก็ การรักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ดีและมีค่าที่สุดแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับขอให้ทุกท่าน ปลอดภัยนะครับจากโควิด -19 โอไมครอนนะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ